แม่บ้านวงจันทร์สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้เราจะมาทำงาน leather craft กันนะคะ หรืองานฝีมือจากวัสดุหนังนั่นเอง และวันนี้พิเศษกว่าวันอื่นๆ เพราะว่าเรามีแขกรับเชิญนั่นก็คือ คุณนานาลาลาจากร้านนานาลาลาช็อปค่ะ ขอเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณนานาลาลามีลายเส้นที่เป็น signature และ ยังทำผลงานศิลปะออกมาให้ทุกๆคนสามารถเป็นเจ้าของได้อีกด้วย อยากให้คุณนานาลาลาเล่าถึงที่มาของลายเส้นนี้ แล้วก็ผลงานศิลปะที่คุณทำอยู่ด้วยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็ทำงานศิลปะ อยู่นะคะ แล้วก็ ลายเส้นที่เกิดขึ้นเนี่ย เกิดมาจากการที่เราเป็นคนชอบ เราวาดรูปเล่นไปเรื่อยๆ จนรู้สึกว่า เออ เริ่มจริงเริ่มมีเพื่อนๆทักว่าแบบเฮ้ย ดูดีอะไรเงี้ย แล้วก็เริ่มเหมือนกับว่า เริ่มวาดไปเรื่อยๆค่ะ ก็เริ่มมาจากการวาดเล่นเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็มาถึงจุดหนึ่งเหมือนกับเราวาดเยอะมากๆเนี่ย จนมันกลายเป็นเหมือนกับ การแสดงออกทางด้านอารมณ์ของเราจริงๆขึ้นมาอะไรเงี้ยค่ะ งานศิลปะที่ทำอยู่ก็จะใช้ วัสดุที่เป็นวัสดุใช้แล้วโดยส่วนใหญ่ค่ะ อย่างที่คุณวงจันทร์ใส่อยู่ตอนนี้ก็เป็น
ได้ค่ะ ถอดไหมคะ
ไม่ต้องถอดก็ได้ค่ะเป็นกำไลที่ถักมาจากถุงพลาสติกที่ใช้แล้วค่ะ
ค่ะ
ก็ รับบริจาคมาจากคุณพ่อคุณแม่เพื่อนๆแล้วก็ ใครที่รู้ว่าเราชอบรีไซเคิลอย่างเงี้ยเขาก็ จะบริจาคมาให้เราอะไรเงี้ย
ถ้าอย่างนั้นวันนี้วงจันทร์ขอเชิญคุณนานาลาลา ร่วมทำโปรเจกต์กับวงจันทร์เลย วันนี้วงจันทร์จะทำ Leather Craft
ค่ะ
เป็น งานฝีมือจากหนัง ซึ่งหนังเนี่ยก็เข้ากับคอนเซปต์ของคุณนานาลาลาช็อปด้วยเหมือนกัน เป็นหนังที่
ค่ะ
เหลือใช้จากโรงงานอุตสาหกรรมที่เขานำไปผลิตกระเป๋าหรือรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แน่นอนคุณนานาลาลาจะต้องมีส่วนร่วมด้วยแน่ๆ แต่ว่าคุณนานาลาลาจะร่วมอะไรกับเรายังไง เดี๋ยวไปที่เวิร์กช็อปกันเลยค่ะ เอาละค่ะ แล้วเราก็มาถึงโต๊ะเวิร์กช็อปกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำงานกันแล้ว แต่ว่าวงจันทร์ แอบเห็น เรียกว่าแอบเห็นดีกว่าว่าคุณนานาลาลาเขามีอะไรมาฝากพวกเราชาว My Home ด้วยค่ะ อะไรเอ่ย
<laughs> มีค่ะ มีงานก๊อปปี้ จากงานศิลปะของเรามาฝากคุณดวงจันทร์ค่ะกับรายการค่ะ
ค่ะ
นี่
โอ้ยสวยจังเลย นี่ก็คืองานลายเส้นของคุณนานาลาลานะคะ ที่มอบให้กับ myhome ในวันนี้ เดี๋ยววงจันทร์จะใช้ลายเส้นนี้เนี่ยแหละ เพ้นลงบนกระเป๋าหนังของเรา เริ่มเลยนะ วันนี้คุณนานาลาลาช่วยวงจันทร์นะคะ
ใช่ค่ะได้เลยแน่นอน
เดี๋ยวเราจะแบ่งหน้าที่กัน เริ่มเลย เหมือนเดิมนะคะ วงจันทร์เริ่มต้นจากการแนะนำวัสดุก่อนค่ะ leather craft ดังนั้นเราก็จะมีแผ่นหนังค่ะ มีกรรไกรตัดหนัง กรรไกรตัดกระดาษ คัตเตอร์ แล้วก็มีค้อนกับเขียงที่เป็นซิลิโคนค่ะ อุปกรณ์เขียนลายแล้วก็ดุนลาย ตัวตอกเจาะรู ตัวตอกเจาะนำร่องสำหรับเย็บกระเป๋าหนังนะคะ มีเชือกหนังค่ะ ก็มีดิ้นสีทองที่เราจะใช้ตกแต่งกัน ตัวเกี่ยวกระเป๋า 1 ชิ้น แล้วก็มีตัวปรับสายหนัง 1 ชิ้นนะคะ เรามีเข็มด้วย แล้วก็ในการเพ้นของเราครั้งนี้เราใช้ปากกา Copic Sketch นี่คือแผ่นหนังที่เราตัดออกมาแล้วนะคะ วงจันทร์ตัดไซส์ 16 คูณ 12 นิ้ว ก็คือขนาดของกระเป๋าของวงจันทร์นั่นเองที่เราจะทำในวันนี้ เราจะตัดแบบนี้ 2 แผ่นนะคะ ก่อนที่เราจะเขียนลายดุนลาย เราก็จะเอาฟองน้ำเนี่ยค่ะลูบแผ่นหนังเขาหน่อยนึงก่อน เพราะเขาจะมีความแห้งอยู่ค่ะ แล้วระหว่างที่คุณนานาลาลากำลัง create ลายด้านหลังของกระเป๋าอยู่ วงจันทร์ก็จะตัดหนังอีก1แผ่น ขั้นตอนต่อไปที่วงจันทร์จะทำนะคะก็คือการลอกลายของคุณนานาลาลาที่มอบให้กับเราวันนี้ลงไปบนแผ่นหนัง แล้วก็เรามีอุปกรณ์ที่จะใช้ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าอุปกรณ์เขียนลายฝั่งนี้นะคะ และอีกฝั่งนี้ใช้ดุนลาย วันนี้เราก็จะใช้อุปกรณ์นี้แหละในการเขียนลายดุนลายขึ้นมา หรือถ้าเพื่อนๆทางบ้านไม่มีใช้ตะปูคอนกรีตค่ะ ใหญ่หน่อยแบบนี้ได้เหมือนกันเห็นไหม ใช้ได้เลยค่ะ ตอนนี้วงจันทร์ draft ลายเสร็จแล้ว ส่วนคุณนานาลาลาเขาก็ improvise เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำการ paint สีกันแล้วค่ะ วงจันทร์ขอแนะนำให้ใช้ Copic Sketch อย่างนี้ได้ค่ะ เป็นปากกายี่ห้อ Copic จะมี2หัวแท่งหนึ่งจะมี2หัว หัวด้านหนึ่งจะเป็นหัวแบบนี้ นะคะหัวตัด อีกด้านหนึ่งจะเป็นหัวพู่กันที่เรียกว่าหัวพู่กันก็เพราะว่าเวลาเราตวัดเนี่ยโคปิกเนี่ยจะได้ปลายคล้ายๆปลายพู่กันเลยค่ะจะไม่ใช่ลายเส้นคมๆเล็กๆจะลงมือ paint กันแล้วนะคะ
อืม
วงจันทร์ก็จะ paint แบบง่ายๆส่วนคุณนานาลาลาเขาก็จะ paint เต็มที่ค่ะ
อืม
ยังไงเดี๋ยว ดูได้จากคุณนานาลาลาเลยนะคะ ค่ะเสร็จไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะคะก็คือแผ่นหนังแผ่นนี้นี่เองอันนี้จะเป็นด้านหลังของกระเป๋าค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือทำสายกระเป๋านะคะ ค่ะอันนี้ก็เป็นสายความยาวของกระเป๋านะคะวงจันทร์วัดให้ได้สัดส่วนกับตัววงจันทร์เองเนี่ยวงจันทร์เลือกที่จะใช้ความยาวของสายกระเป๋า43 นิ้วบวก11 นิ้ว ในด้านของความสูงบวก17 นิ้วด้านของแนวกว้างและก็บวกอีก11 นิ้วด้านของแนวสูงอีกครั้งหนึ่งนะคะก็จะเป็นความยาวของสายกระเป๋าที่เราจะตัดมาจากแผ่นหนังค่ะ ตอนนี้วงจันทร์ก็ตัดสายหนังที่เราจะใช้เป็นสายสะพายกระเป๋าเสร็จแล้วนะคะก็คือวงจันทร์ก็จะวัดความกว้างของสายกระเป๋าจากตัวอะไหล่ที่วงจันทร์เลือกมาลักษณะของการใช้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วเราก็จะทำการเย็บ ตรงนี้ให้ติดกันเอาไว้ เราก็จะได้ตัว อะไหล่เข้าไปติดอยู่กับสายหนังแล้วนะคะ หลังจากนั้น เมื่อเวลาเราใช้งานเนี่ย ปลายอีกด้านหนึ่ง ก็จะทำให้เราสามารถปรับสายให้สั้นและก็ยาวได้ตามที่เราต้องการแล้วโดยการ ทำแบบนี้นั่นเอง สามารถปรับให้สั้นได้ เข้าใจระบบการทำงานแล้วนะคะเดี๋ยววงจันทร์จะมาสอนการเย็บหนังค่ะที่การเย็บหนังเนี่ยเราจะต้องใช้อุปกรณ์ ในการตอก ให้หนังเป็นรูก่อนค่อยเย็บหนังด้วยเชือกเทียนหรือว่าเชือกหนังนะคะเพราะว่าหนังมีความหนามากเราไม่สามารถเอาเข็มแทงเข้าไปได้เลย ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการเย็บดิ้นสีทองลงไปเป็นการตกแต่งกระเป๋าของเราค่ะ ค่ะ แล้วก็ดิ้นทองของเราก็เย็บเสร็จแล้วนะคะ เป็นคำว่า Friend Forever ฟอนต์ของคุณนานาลาลาค่ะ และนี่ก็คือแผ่นหนังกระเป๋าด้านหน้าและด้านหลังที่ เราสองคนช่วยกันเพ้นท์แล้วก็ช่วยกันทำจนเสร็จแล้วนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณนานาลาลามากค่ะ
ค่ะ
ที่ให้เกียรติมาร่วมรายการของเรา แล้วก็ยังมอบลายเส้นที่เป็น signature ของนานาลาลาช็อปเลยให้เราอีกต่างหากสำหรับผู้ที่ชื่นชอบในลายเส้นที่มี signature โดยเฉพาะของคุณนานาลาลาแบบนี้ และยังต้องการที่จะชมผลงานศิลปะอื่นๆของเธอ สามารถไปพบเธอได้ที่ร้านนานาลาลาช็อปตั้งอยู่ที่ไหนคะ
ตั้งอยู่ที่ สวนจตุจักรโครงการ7ซอย5ค่ะหรือว่าจะเข้ามาดูใน Facebook ก็ได้นะคะ facebook.com/nanalalashop ค่ะ
สำหรับวันนี้เราพักกันเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วในส่วนต่อไปนะคะ คลิปหน้าก็คือการประกอบแผ่นหนัง 2 ชิ้นนี้ และก็สายสะพายที่เข้าด้วยกันเพื่อให้เป็นกระเป๋าที่สมบูรณ์ แต่ว่า วันนี้พักไว้เท่านี้ก่อน แล้วมาพบกันใหม่ในขั้นตอนของการประกอบกระเป๋าใน myhome-mac.com ค่ะ